มาเปิดกาชากันหน่อยดีกว่าว่ะมันดราก้อนบอลเลเจนด์ดูความเท่ดูความเท่กับดูความเท่ อันนี้อะไรวะเนี่ยแบบภาษาจีนเหรอ ฮะ โหเพชรมี12,000พอไหมครับ อ๋อแบบเป็นภาษาอะไรไม่รู้เอาว่าไม่เป็นไรภาษาอะไรอะ Legend Limited Legend Limited เวจิโต้ อย่างน้อยมันก็พูดภาษา เฮ้ยภาษาญี่ปุ่นมั้ย12,000เราควรเลือกตัวไหนอะ คันจิล้วนอ๋อเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบคันจิล้วนเหรอ12,000เพชรเราควรเลือกตัวไหนเชฟ ดูท่ามัน ดูท่ามัน มันตัวคันจิพี่ขอบคุณมากครับกูจะไปรู้ได้ไงครับพ่อกูไม่ใช่คนญี่ปุ่น ไหนไปดูนี่ดีกว่า บิกินส์แต่พ่อกูเป็นคนฝรั่งนะครับ นี่ดีกว่า แล้วก็มีโกคูแบ็กอีกตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ย12,000เพชร แต่โกคูแบ็กมันก็ดูเก่งนะครับเนี่ย ก็ดูเท่ด้วยนะครับ แต่ช่วงหลังๆมาผมไม่ค่อยได้เล่นเลยผมก็เลยไม่อยากเติมเยอะเลยมีแค่12,000เพชร ต้องฟาร์มเพิ่มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บไว้ part 2และ part 3ด้วย แต่ part 1มันก็มาแบบนี้มันก็ต้องเอาหน่อยนะเท่เกินบรรยาย เนี่ยถ้าไม่ตายไม่เท่เท่าไหร่ ถ้าไม่ตายอาจจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ว่าอย่างเบจิโต้นี่ถ้าไม่ตายโคตรเท่มา 13,000 เพชรนะครับ มันมีเนี่ยแหละครับมาดูข้างตู้หน่อยสิมาดู feature character เบจิโต้หล่อเท่หล่อเท่จริงนะดูกราฟดิโอ้ เชี่ย God โกคูเบจิต้านะครับแล้วก็มีอ๋อ tag switch อันนี้ตัวนี้ tag switch นะมีแต่ตัวแบบว่าดูโอทั้งนั้นเลยอะไอตัวนี้เซนไคนี่ใช่ไหมครับตัวนี้ตัวกระโปกนะครับโอ้โหนี่โคตรกระโปกไอสัตว์นี่กระโปก ไม้ตัวใหม่นะฮะ ข้างตู้แอบกระโปกนิดนึงวะ ขอดูนิดหน่อยดีกว่า ไอ้เหี้ยโกคูแบ็กก็เท่นะครับโอ้ยโอเมก้าชลอนตัวนี้ตัวใหม่เหมือนกันนะครับเนี่ยผมยังไม่มีเลยนะผมยังไม่มีนะตัวเนี้ยนับปะอุ้ยนับปะผมก็ยังไม่มีนะครับเอามาเก็บโอ้ยเหี้ย Super Seventeen นี่โหเท่โคตรเก่งโคตรนะครับตก meta ไปแล้วเรียบร้อยนี่ครับดูดพลังเซลก็เหมือนกันตก meta ไปแล้วส่วนตัวนี้รอเซนไคเลยเซนไคน่าจะนรกแตกนะครับตัวนี้ก็โปกนะครับนี่สามารถชักว่าวนะครับ 7K GT เซลฟีเซอร์เชี่ยผมอยากเปิดโกคูแบ็กมากกว่านะครับทำเป็นเล่นไปนะฮะแต่ว่าผมว่าผมจะเปิดมันมี step ใช่มัน6 step ฟรี1 3,000 เพชรนะครับผมจะเปิด1 step ก่อนสำหรับเบจิโต้แล้วไปเปิดโกคูแบ็กสัก2 step แล้วที่เหลือค่อยมาว่ากันเพราะผมอยากเปิดตู้โกคูแบ็กมากกว่าตัวผมไม่มีเยอะนะครับมาแต่ถ้าออกไปก็จะ happy นะครับ ออกมาเลย2ตัว
オラが相手だ。俺は怒ったぞ。
Multi แรก ไม่น่าจะมีที่อะไรนะครับไม่มีอะไรหรอกทางนี้ครับเฮ้ย เฮ้ย
俺はベジータ
โอ้
との合体ベジットだ。
เบจิโตดา first multi นะ ฮะ อะไรอะ300เพชรแล้วมาแบบหลอกด้วยเฮ้ยมาแบบหลอกเบจิโตนา300เพชรนะเฮ้ย ของจริงโกคูแบ็กเราไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้วเบจิโต้ตู้เบจิโต้ไม่เปิดแล้วหลังๆมาผมไม่ได้เล่น PVP เป็นเรื่องเป็นราวมากนัก
オラが相手だ。
นะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ดังนั้นคือเราไม่มันต้องไปโถมเพชรเยอะครับเพื่อทำดาวอะไรอย่างนี้เราค่อยๆปั้นไปนะฮะเล่นเล่นยาวๆเน้นเล่นยาวๆเฮ้ย
オラの全
อะไรวะเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรเหมือนกันนะครับอันนี้จีเรนเหลือง เฮ้ย ยานจากโก้ที่มียานจากโก้นะฮะ
おめえをぶっ倒す。
เอฟ ไม่มีใครโดนกัด ปั๊บ โอ้เย ระเบิดงี้ เนี่ยเดี๋ยว skip ไปแล้วเดี๋ยวแม่งมีอะไรอีกหรือเปล่าไม่มีโอเคโกคูแบล็กนะครับมาไวๆ จะได้ happy นะครับเก็บเพชรไว้ part two part three นานๆทีมาไวนะครับแต่ก็บอลเลเจนด์นะ ไอโกคูแบ็กอย่ากวนขอร้อง แพ้ว่ะ อุ้ยแพ้เลยเหรอ แพ้จริง โอ้โหเยี่ยนี่กระโปงแน่ครับมาตรงนี้นะครับ เอาละโกคูแบ็กเริ่มแปลกๆแล้วนะครับ อย่าคาดหวังอย่าคาดหวังคาดหวังปุ๊บเดี๋ยวเราจะมันจะไม่มานะครับ
オラが相手だ。
อวกาศ เฮ้ย มันมีโอกาสที่มันเซลฟีเซอร์วะ มันมีโอกาสที่เป็นเซลฟิเซอร์ป่ะวะ มีปะ1 50 50ป่ะวะ50 50มันมีโอกาส มันมีโอกาสที่มันโอ้ยฮึบ yes โอ้ อะไร อะไร เฮ้ย เชีย เกมเร็วเกมไว จบไว He's back I'm back I'm back เหลือเชื่อ มาเจนต้านะครับ โอ้ yes อย่างละตัวพอแล้วนะครับแต่ว่า อันนี้มันเหมือน มันมีอีกหนึ่ง multi แล้วมันได้ฟรีป่ะให้ครบรอบก็ได้นะครับอ่ะ step 5แล้วก็ step 6ฟรี เฮ้ย อย่างละตัวสบายแล้วที่เหลือเล่นเอาไว้เล่นชิวๆเอาเรื่องนะครับไม่หลุด rate ด้วย ของจริง เฮ้ยดราก้อนบอลเหรอ มันไม่ใช่เมฆสีทองเหรอเนาะ มีลุ้นไหมมีมาดับ ฮึบ ปึ๊บ อะไรคือเตา โบลี่ไม่มา ระเบิดโอ้ย ไม่แน่เหมือนกันเว้ยไม่แน่นะครับตัวใหม่ โอ้นับป่าแถมมาผมยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีนับป่านะครับ เอามาเล่นชิวๆหน่อยเอาเก็บสะสมก็ได้ นะครับ เฮ้ยตัวใหม่ อ๋อเล็กเชลลอนออกข้างตู้ตัวเก่านู้นผมไม่ได้เปิดนะครับ โอเคโอเค โอเค เบจิโตนะครับนึกว่าจะ 3LL แบบตัวใหม่อะไรอย่างงี้นะครับโอเค multi สุดท้ายฟรีครับฟรี ว้า multi สุดท้ายไม่ได้ลุ้นเลยนะครับเสียดายเหลือเกินไม่เป็นไรครับ Legend Limited มันเปิดได้ยากนะครับเอาจริงอะแต่ว่า เชียร์มา multi สุดท้ายทุกคนยกมือ สุดท้ายครับ ไปครับ EK multi สุดท้าย ชิป ซูเปอร์เบบี้โชท่าบอลกิงกินะครับเมื่อกี้ ผมคิดว่าเรายกมือกันโดยที่ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้น LL เบจิต้าหูควยนะครับ ฮะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับเรายกอย่างอื่นได้ไหมยกนี้แทนนะ ยกอื่นโอเคไปดูตั๋วหน่อยสิมันพอจะได้ตั๋วสักหนึ่งใบปะอ้าวตั๋วมาใบหนึ่งนะฮะตั๋วมาใบหนึ่งโอกาสได้ 5% 5% โอ้มาแบบนี้ 5% มาแบบนี้เซ็งเลยนะฮะ โกคูแบล็กเนี่ยโกคูแบล็กจริงๆนะครับเรียบร้อยอารมณ์ดีเชียโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆดูดินับปงนับปากเขายังอุตส่าห์แถมมาให้นะครับออกแนวแบบเล่นซะหน่อยช่วงนี้ผมแบบว่าไม่ค่อยว่างเล่นนะครับไม่ค่อยว่างเล่นคืออย่างตัวละครผมสุ่มไว้เลยล่าสุดเราได้ นี่มาเลยนะ นี่ไงล่าสุดเราก็มีมาจินเบจิต้าอะไรเงี้ยเชนรอนในตัวฟรี4ตัวบนเนี่ยคือตัวล่าสุดก็จะเห็นผมไม่ค่อยได้เล่นขนาดตัวฟรีผมยังไม่ค่อยได้เก็บดาวเลยอะอย่าพูดตัวดราก้อนบอลไดมะหรืออะไรเงี้ยเห็นปะผมยังไม่ได้เก็บดาวเลยนะฮะไม่ค่อยมีเวลาเล่นอันนี้โอเค เราเก็บเพชรไปจนกระทั่ง 9,600 เพชรรอ part 2และ part 3ถือว่าเข้าร่วมนะครับสวยงาม คือมึงก็วิ่งแทรกเข้ามาดิ โอ้ยเด็ก เฮ้ย yes เพลงประกอบคาวบอยมา ลุย ว้าว สวัสดีครับฟีฟ่าท้าเกรียนครับผมรู้หรือยังนะฮะว่าพี่ปุ้ยตอนนี้ stream ที่ไหน ใส่เสื้ออย่างนี้จะไปที่ไหนได้ก็ต้องเป็นซุปครับผมอย่าลืมมาติดตามกันได้ครับ